ครับวันนี้มาดูไร่พริกลุงเจาะนะครับ มันมันเนื้อที่มันกี่ไร่ครับลุงตรงเนี้ย
ไร่หนึ่ง
หนึ่งไร่
ไร่เออหนึ่งไร่
หนึ่งไร่ปลูกมานานยังครับ
ก็ตอนนั่นนะไอ้ก่อนหน้าหนาว
ก่อนหน้าหนาว
เออ
ก่อนหน้าหนาวประมาณสามสามเดือน
อ่า
สามเดือน
เออ
อันนี้ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์
เออ
ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
อืม
อ่าเก็บไปกี่รุ่นแล้วครับ
สี่รุ่น
สี่รุ่น
สี่ครั้ง อืมสี่ครั้ง
ประมาณได้ไหมว่ารุ่นหนึ่งละประมาณกี่กิโล
ก็งวดนี้มันงวดที่สี่ที่มันได้แปดสิบงวดก่อนก็ได้แปดสิบกว่าเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มาหกสิบกว่า แล้วก็มาสี่สิบกว่า
อ๋อ
เออ
อ๋อ ตอนนั้นกิโลเท่าไหร่ ตอนแรกๆกิโลเท่าไหร่แพงไหม
มันก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
อ๋อ ประมาณนี้
เออ มันไม่ลงไม่เคย
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้โลละ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้า
อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม อันนี้ อันนี้เพิ่งเก็บงวดนี้
มันยอดมาก
เออมันเก็บงวดที่สี่ครั้งที่เออ
งวดงวด งวดที่สี่เป็นงวดที่ผ่านมาก็คือ
เออ
ไม่ใช่งวดหวยนะ
เออ
เอออันนี้มีมะเขือพวงด้วย
เออ
มะเขือพวงปลูกแซมไปด้วย
เออ
ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
อืม
อ่าโลละประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบวันนี้ได้ยี่สิบ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าวันนี้ได้จ้างคนเก็บโลเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบอ่ะก็ตีว่าเหลือโลละร้อยวันนี้ได้ยี่สิบห้าโล
อืม
ก็สองพันห้า
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ นอนอยู่บ้านจ้างคนเก็บโลละ
ใช่
สามสิบบาท อ่ารวมแล้วสามวันนี่ประมาณกี่กิโล
สามวันก็แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าโล โอ้โหก็แปดพันกว่าสามวันนี่แปดพันกว่า
เออเออ
อ๋อแปดพันกว่า โอ้โห สบายเลย ปลูกทีเดียว เก็บได้
เออ
นี่เหลืออีกเก็บได้อีกหลายรุ่น
เออ โอ้หลายรุ่น
เพราะเราให้น้ำตลอด
เออ
เราต้องใส่ปุ๋ยอะไรมันไหมตอนเนี้ย
ใส่ตาเรือใบ
ใส่ปุ๋ยตา
ตาเรือใบ
ตาเรือใบสูตรสูตรอะไรครับ
อืม
พอจะบอกสูตรได้ไหม
เอ๊ะมันสูตรอะไรวะ
สูตรไม่ใช่สูตรทำหวยนะ
ต้องถามป้าว่าสูตร
เออ
อะไรวะ
ต้องถามป้า
เนี่ยเหมือนยี่แปดเจ็ดเจ็ดหรืออะไรนี่แหละเออ
อ๋อยี่แปดเจ็ดเจ็ดนี่สูตรปุ๋ยยี่แปดเจ็ดเจ็ด
นั่นแหละ อืม
แล้วยาเยอะแล้วได้ฉีดไหม
ไว้ลุงฉีดไปตอนเล็กๆสองครั้ง
อ๋อ ฉีดตอนเล็กๆอ๋อไม่ได้เปลืองยา
เออ
อะไรเลยก็คือ
ก็ลุงปล่อย
เอ่อปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติ
เออ
หญ้าเยอะก็ปล่อยมัน
เออ ถ้า
หวดมันมั่ง
ถ้าไปเตียนนะมันไม่ดี
อ๋อ ถ้าเตียนแล้ว
ต้องให้หญ้าคุม
ถ้าเตียนแล้วมันโรคภัยมันเยอะ
เออ
อืมโง่ที่จะได้เยอะแปดสิบโลสามวันแปดสิบโล
ขนาดที่ไร่หนึ่งเนี่ยมันมันเหลือ
อืม
มันได้ไม่เยอะหรอกนะเนี่ย
อืม
ก็น้ำมันเอาไปกินนั่นน่ะ
อ๋ออ๋อน้ำมันเซาะมันติดติดร่อง้น้ำอืมอืม
โอ้ โอ โอ้ถ้าน้ำไม่เอาไปกิน
ในต้นสูงสูงสูงมากเลยสูงขนาดเอวเลยเนี่ย
อืม
อ่าแล้วแล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยเราปลูกอะไรไหมหรือว่าปลูกพริกอย่างเดียวตรงนี้
ตรงนี้มันก็พริกมันมีเม็ดไปเรื่อยๆเราก็ต้องปล่อยไว้อะ
อ๋อ ก็ปล่อยมันขึ้นไปเรื่อย
เออ เออ เดี๋ยวมันก็ต้องติดลูกไปเรื่อย
เออ เออเออ
เออ
เออจนกว่าต้นมันจะโทรม
เออจนกว่าต้นจะโทรม
เออเก็บไปเรื่อยตอนนี้กิโลละร้อยกว่าไม่ขาด
อืม
หักค่าคนเก็บแล้วก็เหลือหนึ่งร้อย
อืม
สบายสบายไม่ต้องมาเก็บเอง
อืม อืม
โอเคครับ ขอบคุณลุงจ้ามากเลยครับ
อ่า